รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ At Inbox เปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
สวัสดีครับ At Inbox ครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา 3:45 เวลาดีๆ แบบนี้นะครับก๊อฟ
ที่จะมาอัปเดตข่าวสารไอทีดีๆนะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์ไอทีนะครับที่โดนโปรเลย
ครับผม ครับ ใช่ วันนี้ต้องบอกว่ามี ข่าวที่จะมาบอกกล่าวคุณผู้ชมแล้วก็ก๊อฟด้วย
อะไรครับ
นะครับ ข่าวของทาง YouTube นะรู้จักไหม
YouTube อยู่รู้จักสิครับ
ใช้ป่ะ
ใช้อยู่แล้ว
ต้องใช้อยู่นะครับผม
นะครับ
คือทาง YouTube เนี่ยประกาศบอกลายอดวิว 301 พัท
301พัท
ครับผม
งงนะเนี่ย
มีพัด300 อัน301 พัด
แต่จริงๆผมก็เห็นนะ
ครับ
ว่าเวลาเราไปดูวิดีโออันนึงเนี่ยมันจะเขียนว่า301พัทนี่คืออะไรเหรอ
คือเขาบอกว่าที่เขาแสดงยอดวิว 301 พัดนั้นน่ะเพราะวิดีโอนั้นมียอดรับชมเป็นจำนวนมาก ซึ่งระบบของทาง YouTube เกิดจากการที่ระบบการตรวจสอบยอดวิวนั้นเป็นยอดวิวที่เกิดจากคนดูจริงๆนะครับผมซึ่งในระหว่างรอการตรวจสอบก็จะแสดงเป็น
อืม
301 แล้วก็มีเลขบวกก็คือพัดนั่นเอง
อืม
นะครับผมแต่ล่าสุดทาง YouTube ก็ประกาศว่าจะไม่มีการค้างยอดวิวที่ 301 พัดอีกแล้ว เพราะระบบใหม่จะทำการตรวจสอบแหล่งที่มาของการเข้าชมได้รวดเร็วขึ้น
อ๋อ
นะครับและเปลี่ยนเป็นการแสดงค่าปกติ บางทีเนี่ยเราดูไปประมาณ 30,000 ใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ก็คงไว้แค่ 301 พัดอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่เอาละก็ตัดออกไปเลยเป็น 30,000 ไปเลยอย่างนี้ของผมประมาณสัก
อืม
200,000 เนี่ยตอนเนี้ย
เขาเรียกว่า
ยอดวิวนะครับ
200,000 200,000อีกแล้วนะ
แสนสาหัสกับแสนฉกรรจ์
<laughs> ก็คือจริงๆก็คือเป็นการกลั่นกรอง
นะครับ ถูกต้อง
ใช่แล้วเวลาก่อนจะขึ้นเนี่ย
เขาจะประมวลผลได้เร็วขึ้นไงและแสดงผลเลยนะครับไม่ต้องค้างไว้ที่301แล้วครับ
อ่ะฮะจากข่าวบกมาดูข่าวแอปพลิเคชันที่น่าสนใจตัวหนึ่งเป็นแอปพลิเคชันเกมครับ
ฮะ ครับผม เกมเหรอ
แต่ว่า
ผมชอบมากเลยครับชอบ
ซึ่งน้องไข่มุกเราเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันจันทร์
เออใช่นะครับผม
นะครับชื่อว่า Angry Birds 2 นกโกรธนกโกรธ
รู้จักที่อย่างนี้ นะครับน้อง งงอยู่เนี่ย
นะครับ
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ย
ครับ
ผ่านไปสัปดาห์เดียว
ทำไมฮะ
ยอดดาวน์โหลดปาไป 20 ล้านแล้วครับซึ่งข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ของ Voio นะครับของเขาได้ประกาศว่า Angry Birds 2 ได้มียอดผู้ดาวน์โหลดแล้ว
ครับ
20 กว่าล้านนะครับซึ่งผ่านจาก iPad และสมาร์ทโฟนมากกว่า 100 ประเทศ
โอ้โห
ซึ่งทางทีมงานก็ดีใจขอบคุณ
ครับ
นี่เขาเรียกกู้วิกฤตนะ
กูวิกฤต
เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนมีการปลดพนักงานมีการลาออกของผู้บริหารเนื่องจากยอดดาวน์โหลดน้อยลงจากเวอร์ชันเก่า
มันน้อยลงไงใช่ ครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับเขาบอกแล้วจะตัวนี้กลับมากู้วิกฤตได้จริงๆนะครับ
โอ้โหเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจเดี๋ยวยังมีแอปพลิเคชันต่อจากนี้ไม่ใช่เหรอครับก๊อฟ
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูแอปพลิเคชัน
ครับ
เราไปร่วมสนุกกับ SMS ในวันนี้ดีกว่า
ครับ
ว่าเขามีกติกาและเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
รายการ Ad Inbox ร่วมกับ D-Link Powerline จัดกิจกรรมร่วมสนุกเพียงคุณตอบคำถามว่า D-Link Powerline มีคุณสมบัติอย่างไร A ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านสายไฟภายในบ้าน B ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านสายโทรศัพท์ภายในบ้าน ส่งคำตอบผ่าน SMS 4111779 ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 21 สิงหาคม 2558 ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้องเป็นลำดับที่ 45 รับไปเลย D-Link Powerline AV 500 Mini Adapter และ Wireless N Extender จำนวน 1 รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการ Ad Inbox วันที่ 28 สิงหาคม 2558 อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ คุณผู้ชมเคยมีปัญหาในการใช้งานอีเมลบ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไข่มุกเชื่อได้เลยว่าไม่ได้มีเพียงแค่1 Account แน่นอน อีกทั้งนะคะยังจะต้องมีอีเมลที่หลากหลายนามสกุลอีกไม่ว่าจะเป็น Hotmail Gmail นะคะหรือว่า Yahoo ซึ่งทำให้การเปิดอีเมลเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรเลย แล้ววันนี้ค่ะไข่มุกมีทางออกให้คุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าสามารถเปิดอีเมลหลายๆ Account หรือหลายๆนามสกุลเนี่ยได้จากที่เดียวเลยค่ะ กับแอปพลิเคชัน myMail ค่ะ myMail เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยจัดการบัญชีอีเมลของเราทั้งหมดได้พร้อมๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Yahoo Outlook Hotmail AOL iCloud ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ โดยแอปพลิเคชันจะแสดงเนื้อหาและข้อมูลผู้ส่งให้รู้ทันทีว่าเป็นใคร นอกจากนั้นเรายังสามารถเลื่อนดูกล่องจดหมายเข้าของเราได้อย่างง่ายดายด้วยไอคอนเมนูและภาพตัวแทนของเราค่ะ พร้อมรองรับการส่งไฟล์รูปภาพหลาย ๆ รูปพร้อมกัน อีกทั้งยังสามารถเปิดไฟล์รูปภาพได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเหมาะมาก ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่มีอีเมลหลากหลาย Account นะคะ หากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ที่ App Store และ Google Play ค่ะ วันนี้ไข่มุกขอตัวพักสักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox นะคะ